ผีสก๊อย vs ผีเก๋งซิ่ง ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจสุดๆ ว่ารถตัวเองต้องเร็วกินขาดแน่ๆ อุ้ยเตยหน้ายังหืนอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเตยนั่นมันเก๋งซิ่งกับสก๊อยนี่หว่าเฮ้ย
ไหนวะ เฮ้ยอะไรวะ
เตยโอ้เฮ้ย เฮ้ยเตยมันจะแข่งกันแล้วว่ะอุ้ยซ้อนสามเลยว่ะเตย ว้า เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อศึกเวทรถแรงทะลุนรกได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าศึกเวทรถแรงทะลุนรก ที่มาจากดาร์กเว็บนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อศึกเวทรถแรงทะลุนรกจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีศึกเวทรถแรงทะลุนรกมาเว้ยโอ้โหรถแรงทะลุนรกเลยเหรอ
มันก็น่ากลัวเลยดิวะ
งั้นกูรอไปอ่านข้อมูลก่อนละกันศึกประชันความเร็วของรถที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็มั่นใจว่าตัวเองเร็วกว่า โอ้โหมั่นใจว่าตัวเองเร็วกว่าวะ
มันก็ไม่มีใครยอมใครเลยดิวะ
งั้นไปดูรูปแล้วมีรูปอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยเตยนี่มันผีเก๋งซิ่งนี่หว่าน่าจะแรงน่าดูเลยนะ
ก็น่าดี
รูปที่สองผีสกอยเฮ้ยเราเคยซื้อมาแล้ว
เออ
แล้วแม่งยกล้อยังโหดอ่ะ
ก็น่ากลัวด้วย
รูปที่สามผีกระบะซิ่ง โหรถกับรถน่าเจอกันนะกูว่า
ก็ใช่ไง
รูปสุดท้ายผีเด็กแว้นเหมือนเดิมไหวเตยงั้นกูว่าเราเอา ผีเก๋งซิ่งเจอกระบะซิ่งเอาไหม
โอ้มันเหมือนกันอะมันไม่สนุกหรอก
เอาแล้วมึงจะเอาอะไรอ่ะ
ว่าเอาสกอยเจอเก๋งซิ่งมาเลย
ฮะสกอยเจอเก๋งซิ่งเลยนะ
เออให้มันดิฟแข่งกันไปเลย
โอ้โหงั้นก็เอาวันนี้แล้วกัน ผีสกอย vs ผีเก๋งซิ่ง ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจสุดๆ ว่ารถตัวเองต้องเร็วกินขาดแน่ๆโอ้โหต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจเหรอวะ แต่ว่าสกอยจะสู้เก๋งซิ่งได้เหรอวะ
ก็เร็วแรงทะลุนรกไปเลยไง
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ย งั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อผีสกอย vs ผีเก๋งซิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่า จะจัดส่ง location มาให้เราภายใน 15 นาทีข้างหน้า งั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เตยมึงว่าเก๋งซิ่งกับสกอยใครชนะวะ
ว่าเก๋งซิ่งอยู่แล้ว
โอ้โห แต่สกอยมันก็ยกล้อได้นะ
โอ้ยมันไม่สู้รถเก๋งหรอกแล้วยังไงอะตอนนี้มันส่งอีเมลมายัง
โอ้โหฮะ อีเมลเหรอ เดี๋ยวกูดูก่อน เฮ้ย มันส่งสถานที่มาแล้วว่ะ งั้นออกไปดูเลยดีกว่าป่ะ
ไปเลยดิเร็วๆ
เฮ้ย ไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ยน็อตเสียงอะไรวะ
ก็ได้ดิวะไอ้เตย
เสียงเหมือนสตาร์ทรถเลยอะเฮ้ยน็อตรถเก๋ง
เฮ้ยเตย เฮ้ยนั่นมันเก๋งซิ่งปะวะน่ะ
น็อต ไอ้น็อตเก๋งซิ่งเฮ้ยไอ้น็อต
เฮ้ยไอ้อะไรอ่ะ
ไอ้น็อตเฮ้ยสกอยไอ้น็อตตามไปดิเร็วๆ
ไม่มีเลยว่ะ
หายไปไหนแล้ววะ
งั้นก็รีบตามไปดูดีกว่า เตยนี่ใกล้ถึงยังหวะ
ว่าใกล้จะถึงไอ้นอนเลี้ยวทางนี้เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
ฮะ เลี้ยวตรงเนี้ยนะ
เออซอยนี้ว่ะซอยนี้
ใช่หรอ
เออใน GPS มันบอกเลยซอยนี้ว่ามึงขี่ตรงเข้าไปลึกๆดิ
มันจะมาแข่งกันในนี้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วมันนั่นไฟอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเก๋งซิ่งปะไว้น็อต
เฮ้ยใช่เก๋งซิ่งเหรอวะ
เฮ้ยมึงขี่เข้าไปดูใกล้ๆดิ
อุ้ยเฮ้ยกูว่าใช่ไหวเตย
เฮ้ยจอดเลยงั้นจอดเลยมึงจอดเลยเร็วๆก็นั่นน่ะดิทำไมเก๋งซิ่งมันมาเทรถคนเดียววะ
เฮ้ยแล้วไหนสกอยอ่ะ ก็น่าดิวะเฮ้ย แล้วพวกสกอยไปไหนแล้ววะ เออว่ะ
ดูดิหุยแม่งเคสใหญ่เลยว่ะไอ้น็อต
โอ้โห
หุยแม่งดิฟอย่างเกินอ่ะดูดิ
เออไหวเตย
ดูดิอุ้ยอุ้ยน็อตระวัง
เฮ้ย อะไรของมันวะเฮ้ยมึงระวังระวังอุ้ย เฮ้ย อะไรวะ
ทำมาโคตรแรง
เฮ้ยเตย
นี่ดูมาดูลายฝั่งนี้ดูลายเสือนี่เห็นไหมดูมังกรอย่างเฟี้ยวได้มาจากวัดดัง
ไหน เอ๋มังกรไปเอาจากไหน
อุ้ย
พ่อดูเขาบอกว่าใส่แล้วจะนำโชคกูเลยใส่มา
จริงว่าเขาโม้มึงแล้วเขาโม้
นี่ดูนี่มังกร
อุ้ยเตย
มึง
ติดสองฝั่งดูนี่
เฮ้ย
มึงมาสองฝั่งเลยเหรอ
มังกร นี่เขาบอกว่าติดแล้วเฟี้ยวกูเลยเอามา
นี่มันสติกเกอร์ลายอะไรวะน่ะ
มีสีอะไรบ้างวะ
สีน้ำเงินสีแดงนี่
สีไอ้น็อตอย่างลาวอ่ะแม่งบอกเดียวได้
ไหนไหน
เขียวอยู่ข้างหลัง
ไงวะ
เออว่ะแล้วมึงดูดิมันติดอะไรเต็มหน้ารถหมดเลยว่ะเตย
อย่างลกอ่ะ
นี่สีเหลืองดูนี่สีเหลืองนี่สีดำ
เออเว้ยเฮ้ย
แล้วแม่งขาดอย่างเดียวเลยขาดบารมียายไม่มี
ทำไมวะ
อุ้ยบารมียาย
แต่บอกเลยนะพวกกระบะที่แรงๆอ่ะโดนกูแดกมาหมดแล้วโหพวกนั้นเทียบระดับกูไม่ได้เลย
จริงเหรอ มึงไปแดกที่ไหนมา
โอ้โห
แต่ขาดอย่างเดียวสาวนั่งหน้ารถถ้ามีน่าจะแจ่มเฮ้ย
อุ้ยเตย
เสียงอะไรวะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยนั่นมันสกอยเตย
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยสกอยสกอย
สกอยเหรอ
อุ้ยเตยเฮ้ยมันแอคกันใหญ่เลยว่ะ
จริงเหรอบ้ากูสนใจว่ะ
เฮ้ยมันยกล้อมาเลยว่ะน็อต
เฮ้ย นั่นมันสกอยเว้ยเตย
เย้
โอ้ โหมึงดูสกอยดิ เฮ้ย โอ้ โห อุ้ยเฮ้ยเตยกูอยากเห็นมันแข่งกันแล้วว่ะ เฮ้ยมันแข่งกันจะเป็นไงวะ โอ้
ไหว
อุ้ยเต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 ยมึงหลบก่อนมึงหลบก่อน อุ้ย
โอ้ย
อะไรวะ
อะไรแบบนั้นเลยว่ะเพื่อน
มีหนุ่มๆกันยังครับเนี่ยสาว
เฮ้ย
ยังไม่มีค่ะโสดสนิทค่ะโสดสนิทค่ะ
โอ้ย
แล้วชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
อุ้ย
พวกเราทั้งสามคนชื่อแก๊ง Powerpuff Girls
อุ้ยเตยแก๊ง Powerpuff Girl อีกแล้ว อุ้ยเตยหน้ายังหืนอ่ะ อุ้ย
ถ้าพี่อยากได้ลูกน้อง
เกลียดแล้ว
อะไรวะ
ถ้าพี่อยากได้น้องมานั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถพี่นี่ต้องทำยังไงครับเนี่ย
ต้องทำไงครับพี่อ่ะ
อุ้ย
แข่งรถกับหนูไงคะแข่งรถกับหนูไงคะ
ใช่แล้วแข่งเลยและแข่งเลย
พี่บอกเลยนะน้องนะเสี่ยงมานั่งตุ๊กตาหน้ารถพี่ได้เลยรถพอรถพี่ทำมาแรง
อุ้ยเตยมันว่ารถมันแรงว่ะ
จริงค่ะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้มันก็หรือกิ้งกือคะพี่
เฮ้ยอะไรไว้เตยโอ้เฮ้ยมังกรหรือกิ้งกือเหรอวะ เฮ้ยโอ้ อะไรวะ
เสือหรือแมวคะตัวเล็ก
โอ้
ว่ากูไม่ไหวแล้วว่ะแม่ง
เฮ้ยเตยเฮ้ยอะไรของมันวะ
ได้สามขับเลยรถ
ก็น่าได้ดิวะเฮ้ยแล้วมันจะแข่งกันยังวะเนี่ย
พี่อยากแข่งหนูกับหนูก็ตามหนูมาสิคะหนูรออยู่นะคะ
อุ้ยอุ้ยเตยมันจะแข่งกันแล้ววะอุ้ย กระบะซิ่งกับรถว่ะไอ้เตย
ว่าเพื่อน
ไปดิไป
อุ้ย กระบะซิ่งกับมอไซค์ว่ะไอ้เตย
ไปแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้ รีบตามไปเร็วดีกว่าไอ้เตย
เร็วไอ้น้องเร็ว
เร็ว
เร็วเร็วเลย
เฮ้ยเตยนี่มันเก่งซิ่งกับสกอยนี่หว่าเฮ้ย
ไหนวะ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยมันทำอะไรกันวะไอ้น้อง
เฮ้ยอะไรวะ
มึงลองไปดูดิเร็วๆไอ้น้องเร็วๆมึงลองไปดูดิ
เฮ้ยมันกำลังแข่งกันว่ะไอ้เตย โอ้อุ้ยเตยเตยโอ้อะไรวะน่ะ อุ้ย อุ้ยเตยโอ้เฮ้ย
มาดิครับอยากเจอ
อุ้ยเตยอุ้ยมันจะแข่งกันแล้วเหรอวะ
เฮ้ยมันจะแข่งกันแล้วว่ะ
อุ้ยไอ้เตยโอ้ โห โอ้เฮ้ย โอ้เก่งกับสกอยว่ะอุ้ยมัวใครชนะวะ
ไม่รู้ว่าหุ่นสกอยมันยกล้อไปแล้วไอ้น็อต
เฮ้ยนั่นดิเฮ้ยเตยว่าสกอยเก่งซี่ใครชนะวะ อุ้ยอะไรวะอุ้ยสกอยชนะวะอุ้ยไอ้เตยสกอยชนะวะโอ้ อุ้ยอะไรวะ เฮ้ยสกอยชนะวะไอ้เตย
สติ๊กเกอร์อันเนี้ยเปลี่ยนเป็นเต่านะพี่
อุ้ย
แพ้ได้ไว้กวด
อันนี้พี่ใช้น้ำมันตาเต่าปะเนี่ย
มาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไมรถช้าจังเปลี่ยนนะ
อุ้ยอะไรวะทำไมรถมันช้าจังวะไอ้เตย
พี่เหรอตำนานเก่งกระทะ พี่โมจัง ได้ขี้โมขี้โมมากเลย
เฮ้ย
ลงแน่
อ่ะ
อุ้ยอะไรวะ อุ้ยเตย โอ้
ถึงนอกเกมเลยอ่ะแต่ก็เอาได้นะจะเอา
เฮ้ย อะไรวะไอ้เตย โอ้โห อุ้ยเตยโอ้เฮ้ยมันใส่กันอย่างนี้เลยเหรออุ้ยเตยเฮ้ยเก่งซิ่งแผลว่ะโอ้โดนกระทืบใหญ่เลยเว้ย โอ้เฮ้ยเตยมันโดนกระทืบว่ะ เฮ้ยมันโดนสกอยกระทืบ
ขอแก้มือได้ไหมอ่ะ แต่น้องอ่ะต้องนั่ง3 คนนะ พี่ขอแก้มือได้ไหม
อุ้ยเฮ้ยเตยมันจะขอแก้มือว่ะ
รอบดูดิว่ารอบนี้ใครจะชนะ
น่าดิเฮ้ยเตยมันจะแข่งกันแล้วว่ะ
เอาแล้วไอ้
อุ้ยซ้อนสามเลยว่ะเตยโอ้ โอ้ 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 โอ้
น้องรถเป็นไรอ่ะน้องไอ้ล้มเหรอโอ้ยมันกากอ่ะโอ้ไรอ่ะโอ้ไม่เอาล้มอ่ะโอ้ไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ก็กากอ่ะโอ้ก็กาก
อุ้ยรถมันล้มว่ะ
เกลียดเลยว่ะโอ้ไรอ่ะโอ้ก็กาก
เฮ้ยรถมันล้มไปเตย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะขอแก้มืออีกว่ะ เฮ้ยมันจะเอาใหม่ว่ะอุ้ยเตยรอบแก้ตัวว่ะโอ้โห อุ้ยมันจะแข่งกันอีกรอบวะไอ้เตย อุ้ยมันจะออกตัวแล้วว่ะโอ้ยไปแล้วว่ะอุ้ยอุ้ยไอ้เตยว่ารีบตามไปดีกว่า
เร็ว
เร็วเฮ้ยเตยรีบขึ้นรถเร็ว
เร็วไอ้น้อยมึงรอกูก่อนดิ
เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยน้อยมาตามมาแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอุ้ยมันตามมาได้ไงวะไอ้เตยโอ้